ชิงชนะเลิศ นะครับ ระหว่าง บริษัทนะครับสยาม เคมีคอลนะครับ ผู้ นะครับอย่ากัดหูกันนะเออ เจอกันไม่ได้นะครับถึงแล้วนะครับ เสิร์ฟออกลูกนี้กิตติภพแม่ เล่นซะก่อนเลยกิตติภพเปิดหัวไปนะครับสำหรับ เข็มแฟกนะครับหนึ่งคะแนนแล้ว โอ้โหใส่เลยนะครับ หมายเลขห้า น้องสิทธิชัย สิทธิชัยตั้งไว้หัวเสาว่าไง โอ้สวยงามตบลงไปหมายเลขหนึ่งครับ โอ้โหอัดก็ดีนะครับ ฮะหวยออกแล้วออกอะไรวะ <laughs> แหมเอ๊บมาเอาให้ได้อัธพลอัธพลยอด พอลี่งัดข้ามไปก่อนสมมุติตั้งไว้โอภาสมาหัวเสาอัธพลเอ้ยสวยงามลูกนี้นี่ครับอัธพลหมายเลขหกจับตาดูดีนะครับวันนี้ อย่างอื่นก็ไม่เอานะครับสำหรับตัวเซตหมายเลขสี่แกบอกขอหงอย่างเดียวนะครับเพราะหงกินแล้วบินได้นะครับแกบอก ตั้งไว้หัวเสาอัดฟอรี่ยังได้อยู่สวนเข้าไป ออกไปลูกนี้แหมเช็คลายดีมากนะครับสำหรับน้องหมายเลขแปดคุณทวีได้นะครับ แต้มต่อแต้มมีความสำคัญนะครับ ตั้งไว้อัตพลเอ้ยสวยงามน้องออยเสาเรด้าเริ่มลุกแล้วครับ อยู่ฝั่งซ้ายซะด้วยนะครับจุกแกมัด ไล่มาเป็นสองต่อสามเสิร์ฟโดย ประจักษ์นะครับเรียกชื่อเก่าแล้วกันนะครับ สวยงามลูกนี้อัดลงไป โอ้โห ครับถ้า ไม่เหนื่อยแล้วก็ แหมนะครับเป่าวันนี้ผู้ตัดสินไม่เหนื่อยนะครับเพราะนักกีฬาเล่นเก่งกันแล้วตอนมาใหม่ๆ ครับเดี๋ยวเราจะมีถ้วยรางวัล ยืนตรงไหนเอาตรงนี้นะครับ จะนะทำการมอบ ถ้วยรางวัลและก็เหรียญรางวัลนะครับให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายนะครับกีฬาชอบแบททันนะครับได้รับรางวัลที่สี่นะครับ ก็ยังมี ปีหน้านี่ นี่นะครับคุณมณะเต้นปักศรีนะครับ อยู่บริษัทอิน ทักทายพี่เขาได้นะครับ จำได้หมดแล้วนะครับเริ่มจำได้แล้วนะครับตัวหลักๆนะครับ ใครจะมาล้มแชมป์ น้องพึ่งเหรอโอ้โหดีเจนะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้น้องพึ่งมา ช่วยถือพานถ้วยรางวัลให้กับ หมายเลขแปดนายทวีขัน นะครับชัยภูธรนะครับขอเรียนเชิญคุณ แสงจันทร์นะครับขันตมูลเป็นผู้ชานะครับในปีหน้า นี่จำไว้นะครับก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับน้องทวีด้วยนะครับ
ขันนะครับ ต้องขอบคุณผู้บริหารฮะผู้จัดการทีมนักกีฬากองเชียร์นะฮะที่ร่วมกันแข่งขันอย่างมีน้ำใจนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ซึ่งมีน้ำใจนักกีฬาที่แข่งขันกัน และขอขอบคุณนะฮะอ่า
สาม